แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะพาทำขนมปังแอปเปิลชินนามอนกันนะคะ ซึ่งเป็นสูตรที่ได้มาจากเว็บของฝรั่งอีกทีนึงเนาะ เริ่มแรกนะคะ เราจะใช้เป็นแอปเปิลนะคะ ค่อนข้างลูกใหญ่หั่นเต๋านะคะ ปอกเปลือกหั่นเต๋าเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนผสมของแป้งก็จะเป็นแป้งสาลีโฮลวีตนะคะ จะมีแบบสองแบบนะ แบบขาวๆ แล้วก็เป็นละเอียดสีน้ำตาลนะคะ หนึ่งจุดห้า ถ้วยตวง น้ำตาลทรายแดงสักสามช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปสักหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา ผงฟูอีกสองช้อนชานะคะ แล้วก็ตัวอบเชยหรือว่าชินนามอนนะคะ ก็สัก หนึ่งจุดห้า ช้อนชานะคะ แล้วก็คนส่วนผสมของของแห้งให้เข้ากันก่อนเนาะ เพื่อนๆอย่าลืมวอร์มเตาอบไว้รอนะคะ วันนี้เราใช้ไฟที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาค่ะ จากนั้นจะใส่ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ สองฟอง จากนั้นก็ตีให้ไข่แตกสักเล็กน้อยก่อนเนาะ แล้วก็จะเป็นน้ำมันนะคะ น้ำมันคาโนล่านะคะ ก็สักหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงค่ะ แล้วก็นมนะคะ ใครจะใช้นมวัวก็ได้นะ วันนี้ใช้เป็นนมอัลมอนด์นะคะ ครึ่งถ้วยตวงค่ะ เทลงไปเลย แล้วก็มีวานิลาอีกเล็กน้อยนะคะ สักหนึ่งช้อนชานะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ ขนมปังวันนี้นะคะ จะเน้นตัวอบเชยหรือว่าชินนามอนนี่เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่ามันเป็นสูตรของเขานะคะ แล้วก็อบเชยเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากเลยนะคะ เพื่อนๆเราไปอ่านสรรพคุณดูแล้วแบบช่วยลดไขมันในเลือดแล้วก็ต้านเบาหวานด้วยนะคะ แล้วก็ให้เราไปเตรียมพิมพ์รอเลยนะคะ ทาน้ำมันแล้วก็วางกระดาษไขนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมทาน้ำมันบนกระดาษไขอีกรอบนึงเนาะ แล้วก็เราจะไปปรุงนะคะ ในส่วนของ แอปเปิล นะ เราจะใส่ ชินนามอนไปหนึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยเป็นอัลมอนด์สไลด์นะคะ เป็นแบบดิบเนาะ มันมีเหลือนิดหน่อยก็เลยนำมาคลุกรวมกันค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรานำส่วนผสมของแป้งนะคะ ไปเทรองก้นที่พิมพ์ก่อนเนาะ ก็ไม่ต้องหนามากก็ได้นะคะ เราจะแบ่งแป้งออกใส่สามรอบนะคะ พอรองก้นเรียบร้อยแล้ว เราก็ตักแอปเปิลใส่สักครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ ถ้าใครมีแอปเปิลเขียวแนะนำเป็นแอปเปิลเขียวนะคะ มันจะน่าจะอร่อยกว่านี้นะคะ อันนี้มันค่อนข้างหวานไปนะคะ มันน่าจะเป็น Envy เนาะ เห็นมันทิ้งอยู่ในตู้เย็นก็เลยลองเอามาทำดูเนาะ จากนั้นก็เอาแป้งนะคะ ทาบางๆนะคะ บนแอปเปิลนะคะ อีกรอบหนึ่งก่อน แล้วก็ใส่แอปเปิลส่วนที่เหลือนะคะ ทั้งหมดลงไป แล้วก็ปิดท้ายนะคะด้วยแป้งนะคะ ด้วยส่วนผสมของแป้งนะคะ อีกรอบหนึ่งเนาะ เกลี่ยให้ทั่วๆค่ะ แล้วก็เราจะโรยหน้าด้วยเป็นน้ำตาลทรายแดง หนึ่งช้อนโต๊ะกับชินนามอนอีกสักประมาณครึ่งช้อนชานะคะ อันนี้เพื่อให้หน้ามันสวยนะคะ โรยให้ทั่วๆเลยค่ะ จากนั้นก็นำเข้าเตาอบนะคะ ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เปิดไฟบนล่าง ประมาณสัก ห้าสิบ นาทีนะคะ เราก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ให้เพื่อนๆทิ้งไว้ให้เย็นก่อน แล้วก็ค่อยเอาออกจากพิมพ์เนาะ พอมันเย็นแล้วนะคะ เราก็มาลอกกระดาษไขออกค่ะ จากนั้นก็นำมาตัดนะคะ เป็นชิ้นๆเลย สูตรนี้จะค่อนข้างหวานนะคะ เพราะว่าแอปเปิลมันหวานนั่นเอง ให้เพื่อนๆลองชิมแอปเปิลของเราก่อนเนาะ ถ้าแอปเปิลเราหวานแล้วก็ลดปริมาณน้ำตาลลงนะคะ คือส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าได้แอปเปิลเขียวนี่มันน่าจะเข้ากันมากกว่านะคะ เพราะว่ามันจะมีความเปรี้ยวนิดๆนะคะ ก็จะตัดรสหวานของน้ำตาลทรายแดงได้เนาะ เวลาใครจะทานนะคะ ถ้าเราเอาแช่ตู้เย็นนะออกมาแนะนำให้นำไปอุ่นก่อนนะคะ เพราะว่าแป้งโฮลวีตนี่มันจะแข็งกว่าแป้งแบบพวกแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่าพวกแป้งเค้กแป้งขนมปังนะคะ เพราะฉะนั้นเอาออกมาอุ่นก่อนนะคะ ค่อยทานเนาะ รสชาติก็จะแบบมีกลิ่นแบบอบเชยซินนามอนนี่แบบแรงมากเลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เยอะเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ